สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีต่อด้ายและก็ตัดด้ายตรงหัวนะครับ นะครับ ซึ่ง ช่างมือใหม่เขาอาจจะไม่รู้เลยนะครับ แม้กระทั่งมืออาชีพบางคนยังทำไม่เป็นเลยนะครับ ตัดแบบไหนต่อแบบไหนนะครับ นะครับ คือทรงแบบนี้นะครับ พื้นมันอ้ามันหลุดใช่ไหมผมมาเย็บรอบแล้วนะฮะ เย็บตรงนี้ใช้ได้สีอะไรก็ได้ฮะสีขาวคือคือไม่ได้โชว์นะครับ แต่ด้านนี้ตรงหัวนี่ต้องโชว์เอาเอาสี ออกสีเทาๆสีที่ใกล้เคียงก็ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้อีกสองเข็มสามเข็มก็จะเออก็จะถึงจะถึงหัวนะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ เย็บอย่างนี้นะครับ เย็บ เย็บตามร่องนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเย็บเออ เย็บตรงพื้นนะครับเพราะพื้นมันหลุดนะครับ ขั้นตอนเย็บก็ปกตินะครับ จับได้ก็อย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ สอดเข้าไปข้างในนะครับ เพราะรองเท้านี่มันเบอร์สี่สิบห้าเบอร์ใหญ่นะครับ ก็ดึงมาอย่างนี้นะครับ ดึงเข้ามาแล้วก็จับห่วงอย่างนี้นะครับ บิดเกลียวทุกครั้งนะครับ เน้นเลยนะครับ เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็อีกประมาณสองเข็มนะครับสองเข็มก็จะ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 ถึงหัวนะครับ เออพูดติดอะอยู่เรื่อย <laughs> นี่นะครับ เย็บอย่างนี้เกี่ยวเข็มนะครับ เข็มที่ต้องต้องหงายขอไปด้านหน้านะครับ หมายถึงขอเข็มตัวนี้นะฮะ ต้องต้องหงายไปด้านหน้านะครับหงายหงายไปข้างหงายลงก็ไม่ได้ ต้องหงายหงายไปด้านหน้าถึงถึงจะเกี่ยวได้นะครับ เกี่ยวได้ได้นะครับนี่นะครับ นี่ก็อีกอีกเข็มสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือเข็มสุดท้าย เข็มสุดท้ายก็แทงงี้นะครับ แทงงี้เข้าไปเลยนะครับ อึ๊บเออแทงงี้เข้าไปเสร็จแล้วก็ จับได้อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปเสร็จแล้วก็คล้องด้าย เออเอาคล้องเข็มแล้วก็ดึงดึงค้อนๆเลยนะครับ ตรงนี้เราเราต้องดันตรงนี้หน่อยนะครับ ดันอย่างนี้นะครับ เทคนิคการดึงได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงกลับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สอดห่วงอย่างนี้นะครับ สอดห่วงปุ๊บเราก็บิดเกลียวด้วยนะครับเออนี่ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือเข็มสุดท้ายแล้วเรามัดเลยนะครับ ขั้นตอนมัดก็ทำอย่างนี้นะครับ เราเราเช็คดูก่อนนะเราดึงดึงอย่างนี้นะครับ ดึงดึงขึ้นมานะครับ เส้นไหนที่ดึงเลื่อนได้เราไม่ต้องไปมัดนะครับ มัดเส้นที่มันดึงไม่ได้นะที่มันตึงๆนะครับ ก็มัดอย่างนี้ไปเลยนะครับ มัดเข้าไปเลยปุ๊บมัดสองรอบนะครับ มัดสองรอบปุ๊บเสร็จแล้ว เราก็ดึงเส้นในนี่นะครับ เส้นที่อยู่ด้านในรองเท้านะครับดึงเข้าไปนะครับเอาตรงนี้ปิดเอานิ้วนี้กดตรงนี้หน่อยเพื่อมันยุ่งนะครับ อ่า พอมันโจมปุ๊บเสร็จแล้วเราก็มาตัดด้ายตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัดเฉพาะเส้นนอกนะครับ อ่า ตัดเส้นนอก แต่เส้นในนี้ยังไม่ต้องตัดนะครับ คือเราจะต่อนะครับ เราจะเอาสีที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับนี่เป็นสีเทานะครับ ขั้นตอนต่อก็ทำอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงปลายนี่ครับ เราตัดออกแล้วมันแตกไม่เป็นไรฮะเรามัดนะครับ มัดอย่างนี้หนึ่งรอบนะครับ มัดปมอย่างนี้นะครับ เออ เดี๋ยวนะมัดให้มันมัดให้มันเป็นปมอย่างนี้นะครับ อ่า พอมันเป็นปมอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราก็เอาเข็มนี่นะครับ แทงตรงที่เราจะเย็บบริเวณไอ้หัวนี่นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวขยายมันใหญ่หน่อยนะคืออย่างนี้นะครับ แทงอย่างนี้เลยนะครับ แทงเข้าไปอย่างนี้นะครับ ปุ๊บแทงแทงให้ทะลุเลยนะครับ เออทะลุเสร็จแล้ว ไอไอ ได้ที่เราจะเอาโชว์ก็คือได้สีที่ใกล้เคียงตัวนี้นะครับนี่นะครับคือคือสีสีเทานะครับ นี่นะครับ สีเทาเราจะสอด สอดสอดเข้าไปในรองเท้าเสร็จแล้วเราจะเกี่ยวได้ออกมาอย่างนี้นะฮะ เออเห็นไหม เออเกี่ยวออกมาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ดึงให้พอดีนะครับอย่าให้มัน จะดึงแรงมากเท่าไหร่ถ้าดึงแรงมากมันจะทะลุทะลุมันนะครับเสร็จแล้วไอ้เส้นข้างในนะที่อยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ เส้นที่อยู่ข้างในอย่างนี้นะครับเราก็ปล่อยมันนะเราไม่ต้องไปตัดเราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับคือเราขั้นแรกเราตัดข้างนอกข้างนอกแล้วใช่ไหมตาเข็มต่อไปเราก็เริ่มเย็บแล้วครับความความที่ห่างก็ไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับเพราะว่าเราเราเอาโชว์นะครับเสร็จแล้วเส้นข้างในเราก็ทำอย่างนี้นะครับนี่นะครับ แต่สมมติว่าถ้าเอ่อ พูดถึงถ้ามือล้วงได้คู่ใหญ่ไม่มีปัญหาจับอย่างนี้ได้นะครับถ้ามือเล็กนะสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เอามือสอดเข้าไปข้างในเสร็จแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาอย่างนี้นะครับอันนี้มันจะได้พอดีเลยนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำห่วงอย่างนี้นะฮะ ทำห่วงอย่างนี้เลยเดี๋ยวนะ เออทำอย่างนี้ครับสอดห่วงเข้ามาเสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวอย่างนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้ เอออย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เย็บต่อไปนะครับความถี่ห่างก็ไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราโชว์นะครับ เราโชว์มานะครับ เอออย่างนี้นะครับเออคือ จะบอกวิธีหนึ่งนะครับถ้าว่าสมมติว่าถ้ามือใหญ่แล้วหัวมันแหลมอย่างนี้นะเทคนิคการการสอดได้ไอ้จับได้จับอย่างนี้นะครับเอานิ้วกลางก็ได้นิ้วชี้ก็ได้นะครับพันอย่างนี้นะครับพันอย่างนี้หนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมฮะพันอย่างนี้หนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปตรงนี้สองนิ้วเนี่ยเราเราต้องเราต้องจับตรงนี้ด้วยนะครับจับตรงนี้เพื่อไม่ให้ได้มันหลุดนะครับสอดเข้าไปข้างในครับเสร็จแล้วเราก็คล้องได้อย่างนี้ครับสอดสอดใช้ประสาทสัมผัสนะครับเกี่ยวได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เอออย่างนี้นะครับดึงออกมาแล้วนะฮะ ดึงมาแล้วเราก็ดึงให้สุดเลยนะครับดึงให้สุดปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ทำเป็นห่วงอย่างนี้นะครับแล้วก็จับเส้นเนี้ยเส้นนอกเนี่ยแล้วก็บิดเกลียวแล้วก็แนบข้างหน้าแล้วก็ดึงเส้นไหนนะครับดึงเส้นนี้นะครับเส้นไหนนะครับดึงเข้าไปเงี้ยได้เลยนะครับ นี่นะครับเทคนิคการเย็บหัวรองเท้า จะว่าจะเป็นหัวแหลมหัวเล็กหัวใหญ่มือเล็กมือใหญ่ทำได้หมดนะครับ นอกจากมันแหลมมากๆขนาดนั้นมันจะเย็บไม่ได้นะครับ อ่าเนี่ยทำอย่างนี้ปกติไปเลยนะครับ เออเนี่ยผมจะเย็บไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ วิธีเย็บก็อย่างนี้นะครับความถี่ห่างตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องถึงหนึ่งเซนนะครับ เออเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย รองเท้านี่เบอร์สี่สิบห้าเบอร์ใหญ่หน่อย เนี่ยเวลาเย็บก็ทำอย่างเงี้ยของของได้ขึ้นมาเข็มเนี่ยเราต้องหงายหงายไปข้างหน้านะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ อ่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย เอาละครับนี่ก็อีกสองเข็มก็จะเสร็จนะครับ นะครับแทงอย่างนี้เลยนะครับแทงอย่างนี้เข้าไปเลยแทงเข้าไปปุ๊บเออ แทงเข้าไปสอดเข็มไปลึกๆหน่อยก็ได้นะครับ จับได้นะถ้าว่ามือเล็กเออถ้าว่ามือใหญ่ปลายรองเท้าเล็กให้จับแบบนี้ แต่ถ้ามือเล็กหัวรองเท้าใหญ่ ให้จับแบบนี้ก็ได้ นี่นะจับแบบนี้ แต่ผมจะจับอย่างเงี้ยเพราะว่ามือผมเล็กและและรองเท้าในหัวมันใหญ่ครับเสร็จแล้วก็คล้องได้อย่างนี้ขึ้นมา เกี่ยวได้ขึ้นมาเลย เอ้ย เดี๋ยวจะเสียหลักไปหน่อยเพราะว่ามันพลาดเดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้นะครับแทงนี้เลย ปุ๊บ นี่นะครับม้วนได้อย่างนี้วัด นี่นะเห็นไหมเออเนี่ย สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปแกนี่ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็สอดห่วงบิดเกลียวตัวนี้ด้วยแนบเข้าไปข้างหน้า อ่านี่ก็คือเข็มสุดท้ายที่เราจะต้องมัดแล้วนะครับ เราก็แทงเข้าไปแล้วครับแทงเข้าไปอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จับได้ปกติอย่างนี้นะครับสอดเข้าไปสอดในหัวนี่นะฮะ อ่าเกี่ยวได้ เวลาดึงทำอย่างนี้นะครับเอานิ้วนี่ครับดันดันตรงนี้หน่อยนะดันตรงตรงพื้นตรงเนี้ยดันอย่างนี้ครับเอานิ้วโป้งนี้นะฮะ แล้วก็ค่อยจับเข็มอย่างนี้นะครับจับเข็มอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ดึงค่อยๆดึงอย่างนี้ปุ๊บ เราต้องค้อนๆเข็มด้วยนะถ้าดึงตรงไม่ได้มันจะหลุดเสร็จแล้วเราก็ดึงให้สุดเสร็จแล้วเอาเราก็มามัดเช็คดูว่า เส้นไหนที่มันเลื่อนได้เคลื่อนได้เราไม่ต้องไปมัดมัดเส้นที่มันดิ้นไม่ได้นะครับ มัดสองรอบมัดอย่างนี้นะครับหนึ่งรอบ สองรอบอ้าวเสร็จแล้วนะเราก็ดึงเส้นในนี่นะครับ เพื่อจะให้ตรงนี้มันจมเข้าไปเสร็จแล้วเราก็เอานิ้วนิ้วโป้งเนี่ยกดตรงนี้เพื่อไม่ให้ได้มันยุ่งนะครับนี่ฮะดึงเส้นนี้เลยนะครับ ดึงเข้าไปดึงดึงเข้าไปเลยเสร็จแล้วปุ๊บอ้าวดึง พอมันสุดแล้วใช่ไหม สุดแล้วปมมันจมแล้วนะครับ เราเช็คดูว่าปมมันจมเสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่แน่ใจ เออโอเคนะครับปมมันจมแล้ว พอจมเสร็จแล้วเราก็มาตัดเส้นเส้นนอกนี่นะครับ เส้นนอกที่เส้นที่โชว์เนี่ยครับตัดออกไปเลย เสร็จแล้วถ้าว่ามันเป็นเศษอะไรเราก็ไฟแช็กลนนิดหน่อยนะครับ อ่าลนเสร็จแล้วเพื่อไม่ให้ได้มันแตกเสร็จแล้วเราก็กดให้จม แล้วปัญหาเส้นนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับจำเลยนะครับ วิธีตัดบางทีเอากรรไกรอ่ะมันตัดยากนะครับ จะเอามีดตัดมันก็ตัดลำบากนะครับเพราะว่ามันอยู่ลึกนะครับได้นะขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับ แทงตรงนี้นะครับรูไหนก็ได้นะครับ แทงบริเวณนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้แทงเข้าไปเลยปุ๊บ อ้าวเสร็จแล้วแล้วก็เอาได้เส้นในเนี่ย คล้องแบบนี้ปกติแบบเย็บปกติทั่วไปนะครับเสร็จแล้วเราก็สอดเข้าไป แล้วก็เกี่ยวได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เกี่ยวหน้าได้ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ดึงครับดึงดึงให้สุดเลยนะครับอ้าวพอมันสุดเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาเช็คดูว่า เส้นที่เราจะตัดก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นที่มันตึงนะครับ เส้นตึงก็คือเส้นนี้นะครับ นี่นะครับอีกเส้นนี้มันเคลื่อนได้เส้นเอเส้นนี้เคลื่อนได้ไม่ไม่ต้องตัดตัดเส้นที่มันดิ้นไม่ได้เนี่ยนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกเลยปั๊บอ่าโอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นนี้ออกปกติเลยนะครับดึงออกปั๊บอ้าวแค่นี้ก็โอเคเรียบร้อยนะครับเทคนิคการตัดด้ายเฉพาะหัวมันนะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม